สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ มาดูเด็กโคงทำอะไร มา จะกินจะนอน เพิ่งนอนตื่น จะนอนต่อไหม ดูสภาพ ดูสภาพการกินของเธอ ว่ายังไงต่อ ว่ายังไงยืนหลับ ยืนหลับ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินครับ ยังนอนไม่อิ่มครับ แต่กินอิ่มแล้วครับ ดูสภาพ แต่เพิ่งแตะต้องครับ ให้หลับก่อนครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ ถ่ายลูกชาย อีกมือหนึ่ง ไกวหลาน เบ้ยมวนซ้ำไม่ใหญ่ไพ่บ่มีแล้ว งานสบายครับ งานสบาย เฝ้าร้านเลี้ยงสร้างอยู่เฮือน สบายมากเลยครับ อ่า ขยะไม่ต้องเก็บบ่อยนะครับ เพราะมันเมื่อย <laughs> เพิ่งนอนตื่นครับ เพิ่งนอนตื่น อาการเด็กนอนตื่นจะทำยังไง นี่คือต้นกล้วย ต้นกล้วยอีแม่ตัดให้ตั้ง หลายนะพี่น้อง กิน กินอิ่มแล้วนอน นอนตื่นขึ้นกินอีกครับ อ้าวครับ ครับไปกินครับ ไปกินแล้วก็มานอนต่อครับ ดูจัง ตาก็สิหลับ กินตาก็หลับ เสียงอะไรงูงู เสียงนก พิราบไม่เห็ดหั่ง มาทำรังคลอดลูกครับ ทุกปีเลยพี่น้องทุกปี จะมีนกพิราบมาทำรัง ทุกปีปีละครั้ง เสียงนกเอี่ยงกับพ่อนกเอี่ยง ดู จะหลับแล้วครับ หลับแล้ววะ ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วครับ หิวก็หิวง่วงก็ง่วงครับ ฝนกระตกพี่น้องฝนตกมาอีกแล้วพายุเข้ามาอีกแล้วบ่ เดี๋ยวฝนกระเทจากแล้วก็แลนฝนแลนพี่น้องฝนแลน ถ้าตากเสื้อผ้าไม่เก็บเข้าก็เปียกล่ะ แลนออกมากับฝนตกแล้วก็แกล้งออก ก็แกล้งออกแล้วก็ฝนตกอยู่นี่แหละอ้าว อ้าวคุณชาย เอามาเล็มกินเอากินก่อนครับกิน กินครับเอามาเล็ม มีการเล็ม เอาเล็มครับเล็มเล็ม เล็มครับ จะหลับแล้วครับ ตาจะหลับครับลืมไม่ขึ้นแล้วตานั่นเฮ้ยบักเหี่ยวเงาเอ้ย เท้าขี้ข้าน เล็มครับคุณต้องเล็ม กินอิ่มไปแล้วนอนหลับตื่นขึ้นมากินต่อครับ เล็มก่อนครับเล็มก่อนอีแม่กวยหนองอยู่ ขอบคุณของฝากจากแม่ เอฟ ซี นะครับมาส่งบ้านพายเลิฟ คุณแม่ คนเดิมจากฉะเชิงเทรานะคะ มาดู ส่งอะไรมาให้ครับส่งมาให้ บ้านชายเลิฟโอ้ยบังบังบัง แกะแกะแกะของ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเร็ว เพื่อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลงก่อนลงก่อนมันที่แตกมันที่แตกเดี๋ยวแม่ตีแจ๊ะโอ้อยู่สองคนหลานพี่น้องอยู่สองคนหลานประมาณนี้ครับยังไม่ได้แกะเดี๋ยวแม่แจ๊ะก่อน มาแล้วนะครับมีอะไรบ้างครับ หมูเส้นอันนี้ปลาหวานชอบมากครับ ครับ ปลาหวาน ปลาหวานอันนี้หมูเส้น แม่ เอฟ ซี ฝากใส่บาตรด้วยหนึ่ง หนึ่งกล่องจะใส่บาตรทุกอย่างนะคะแม่เลิฟจะใส่บาตร แล้วนี่มีอะไรวะนี่นี่อะไร อันนี้อะไรลูกอย่าพาแกะ โอ้ยลูกหลานหน่อยหิว อยู่สองคนเออร้านหน่อยหิวแล้ว นี่อะไร บรรจงห่ออย่างสวยงามนะครับ อันนี้บรรจงห่ออย่างสวยงาม อันนี้อีหยัง อึ๊บอึ๊บอันนี้อีหยัง ครับโอ้ย อยู่คนเดียวครับ เอาไปเกี่ยวข้าวหมดครับ อยู่สองคนกับหลาน อะไรครับ โอ้ โอ้ย โอ้ยปลาสลิดโอ้ยังสดสดเย็นเย็นอยู่เลยครับ ยังเย็นเย็นอยู่เลย ครับปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดแปดริ้วนะครับ จะได้ใส่บาตรไม่เลิฟจะได้ใส่บาตรเดี๋ยว นี่อีก อันนี้อะไรครับ นี่อีกอะไรครับ แกะก่อนครับ อันนี้อะไร ใช้มือเดียวครับ โอ้ยเดี๋ยว อันนี้คือ ปลาเค็มครับปลาเค็ม ปลาเค็ม ข้าวใส่บาตรพอดีเลย โอ้ยหลานหน่อยกับซอยพี่น้อง <laughs> เอามาแม่ที่ไปแช่ตู้เย็นมา เอามาแม่ที่ไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นไว้ครับ ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีมากนะครับ ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับเลิฟ ของหนูกินไม่ได้ลูกของแม่ ของแม่กับพ่อของ โอ้ยตะลิตนศาสตร์แทะ หนูกินกล้วยพ่อลูกมีของฝาก เห็นรถของฝากมานะคะ เขารู้นะ ชายเลิฟรู้ ว่ามีรถรถมาส่งของ <laughs> ถ้ามีรถมาส่งของสิได้กินของ เขาจำได้พี่น้อง แสนรู้จริงๆเลยเลิฟ เดี๋ยวต้องเอากล้วยไปไปล่อแล้ว เอากล้วยไปให้ละ อีแม่เอากล้วยไปให้ก่อนเดี๋ยวเขาสิเครียด เดี๋ยวไส้เลิฟสิเครียด โอ้ย กล้วยก็เสียงไว้ดีดี <laughs> นี่คือกล้วย กล้วยนะคะ เอาให้เขากินก่อน เพราะเขารู้ว่ามีรถมาส่งของต้องได้กิน <laughs> อันเป็นของคุณแม่นะลูก อันนี้แม่เที่ยวให้กินเอามาอ่ะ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 แม่ให้กิน อ้าวอร่อยไหมครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน ครับก่อน ครับสวยๆก่อน ครับสวยก่อนลูก โอ้ยหิวแห้ง หิวแห้ง โอ้ยตัวสวยกับสร้างเขาให้จะได้กิน เอา เอารีบมาก รีบมาก เอาลูกเอา โอ้ย เอาครับ กินครับ กินครับ กินครับกิน กินครับกิน อ้าว กิน อ่า ใจเย็นหรือยัง ใจเย็นไป ฮะเลิฟ ใจเย็นหรือยัง ใจเย็นไป ได้กินเนี่ยฮะ <laughs> ใจเย็นหรือยัง โอ้ย ใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว อันนี้ให้แม่หน่อย นี่ให้แม่พิมพ์ก่อน แม่พิมพ์คะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน แม่พิมพ์ โอ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม หมดแล้วลูกโอ้ยแค่นี้ละ หมดแค่นี้ละ ขอบพระคุณแม่ แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รักและเมตตาชายเลิฟและครอบครัว ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ถูกลอตเตอรี่ทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับขอบคุณครับ